เอามาช่องพาพุงวิหมูค่ายกันในกูแกสวัสดีนะคะ วันนี้นะคะทุกคนแอร์ปอนะคะ จะพามาหาชาวกะเหรี่ยงคอยาวค่ะ วันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่แอร์ปอได้มาเยือนนะจะมาดูว่าเขาเป็นยังไงนะคะแอร์ปอก็เป็นกะเหรี่ยงเดียวกัน แต่ว่าไม่ใช่กะเหรี่ยงคอยาวนะคะ แต่ว่าเราจะพาไปดูกัน นั่นไง เราเจอแล้วนะคะ ทุกคนหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวค่ะทุกคนคะนี่นะข้างหลังแอร์ปอเนี่ยก็คือเป็นหมู่บ้านของกะเหรี่ยงคอยาวนะคะ นี่มาท่องเที่ยวเนี่ยอันนี้คือบ้านเรือนเขานะคะ จะเป็นแบบนี้เลยดูสิจะเป็นทรงแบบคลาสสิกนะคะ ทรงเมื่อก่อน บ้านแอร์ปอเมื่อก่อนก็เป็นทรงแบบนี้นะคะ ที่ทำจากเนี่ยทำเป็นไม้ไผ่นะคะ เอามาตีๆเป็นแคร่แบบนี้นะคะเนี่ย สาวกะเหรี่ยงโปมาปลุกหาสาวกะเหรี่ยงคอยาวค่ะอ๋อนี่ไงกะเหรี่ยงคอยาวนี่เขาพูดทักทายว่าอะไรอะปอไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย เป็นครั้งแรกที่เจอเลยนะคะ เนี่ย นี่ไงปอเจอคนหนึ่งแล้ว สวัสดีค่ะ นี่นะคะก็เป็นชาวกะเหรี่ยงคอยาวนะคะ
นี่กะเหรี่ยง
ขอแอปปอเป็นกะเหรี่ยงโปนะคำทักทายพูดว่ายังไงเหรอคะกะเหรี่ยงคอยาว
กระจัง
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 กระจังกระจังนะคะของแอปปอนี่เอามาช่องพานะคะอ๋อกะเหรี่ยงคอยาวเขาจะพูดภาษาไม่เหมือนแอปปอนะคะ แต่ว่าพวกเราก็คือกะเหรี่ยงเหมือนกันเนาะกระจัง
ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันค่ะไอ้น้องเป็นกะเหรี่ยงโปค่ะ
อย่าพูด
กินข้าวนี่พูดว่าไงคะ
อ่างเกี้ยง
อ่างเกี้ยงอ๋ออ่างมีคล้ายๆกันอยู่นะ
คล้ายนิดหน่อย
คล้ายนิดหน่อยใช่อ่างเกี้ยงอ่างมีโอ้
อ่างมีอ่างเกี้ยง
อ่างมีอ่างเกี้ยงอ๋อแล้วอยู่นี่มานานหรือยังคะนานแล้วอ๋อนี่ไงอ๋อนี่คนอันนี้ห่วงคอนะคะนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลองใส่
โอ้โหหนักมากหนักนะเนี่ยห่วงคอเขาอะทุกคนเราจะลองใส่นะจะเหมาะไหมอะ อันนี้เราจะมาเป็นแบบสาวกะเหรี่ยงคอยาวนะคะได้ไหมได้ไหมคนคะปอจะบอกว่าห่วงที่เขาใส่นะคะ คือหนักมากเลยอะทุกคนโอ้โหต้องใส่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้นี่คือเขานับเป็นปีหรือเปล่าคะเวลาแบบ1 ปีก็ใส่หนึ่งห่วงหรือเปล่าคะหรือว่าตอนนี้เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมคะอ๋อแล้วแต่ว่าเราอยากใส่ประมาณไหนนะคะ อันนี้ก็คือไม่ต้องเพิ่มห่วงแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อก็ใส่แบบนี้ไปเลยที่รอเปลี่ยนชุดนะคะปอพาทุกคนมาดูนี่นะคะ คือเขาเรียกว่ากายอนะคะ หรือว่ากะเหรี่ยงหูใหญ่นะคะ นี่เขาจะใส่ห่วงแบบนี้เลย เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วนะคะ หายากมากๆแล้วนะคะ ตอนนี้กะยอกะยอคำทักทายเหมือนกะเหรี่ยงคอยาวไหมคะอ๋อเหมือนกับกะเหรี่ยงคอยาวเลย กินข้าวนี่พูดว่าไงคะ
อาดิ
อาดิอาดิเมื่อกี้ไม่ใช่อาดินี่เมื่อกี้
อาเดีย
อาเดียเออคล้ายๆกันอยู่ อังมีเราอังมีของเขาอาดีอ๋อก็น่าจะเป็นสำเนียงมาจากที่เดียวกันนะคะ แต่ว่าแค่อันนี้เขาจะเป็นแบบกะเหรี่ยงหูใหญ่เนาะกะยอกะยอกะยินใช่ไหมคะกะยอกะยิน
อันนี้ผอกยออันนี้กันเดีย
กะเหรี่ยงคอยาวอ๋อ
กะเหรี่ยง
อันนี้คือเผ่ากะยอ ทุกคนคะปอได้เสื้อมาแล้วนะ เดี๋ยวปอจะแปลงโฉมเป็นสาวกะเหรี่ยงคอยาวนะคะ
เป็นสาวกะเหรี่ยงคอยาว
เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง อาเดีย
เออ
อาเดียกินข้าว <laughs> จำได้คำเดียวจำได้แล้วคำทักทายพูดว่าไงคำทักทายพูดว่าไงคะ
อันเนี้ย
เออเดี๋ยวนะเรา
ทักทายอะค่ะ สวัสดี
อ๋อ อะไรกันนะ
ฮะ
อะไรมันนะ
ตะละบันนะ
ก็ได้เสียหัวสีนอรู้เลยนะสิ
ตะละบันนะ ไปทางไหน ไปทางไหนคะ
นะ
นี่ไงนี่อยากใส่แบบนี้
ใช่
สวย
โอเคอ่ะ
ทั้งหมดเลยค่ะทั้งชุด
เขาสู้อ่ะตุนดีอ่ะ
ใช่ทั้งชุดเลยค่ะ
อืม
อยากลองใส่ค่ะ
เอออย่าลองใส่อ่ะ
อย่าลองใส่
อืมอืม
เอ้ย
อ๋อผ้ากังคอกะเก้า
อ๋อ ก็ ให้มาคนเนาะ
หมวกกันน็อกเหรอ
คนเนาะก็จะเนี่ย
หมวกกันน็อกพูดอะไร
อ๋อ หมวกกันน็อกนี่
เน่เน่พะกูเนี่ย
เยเดะแปลว่าคุณใช่ไหมหมวกกันน็อกเมืองนาน
เออ หมวกกันน็อกมันน่ะ
อ่า
สาวสาว
ภาษาแอบคล้ายๆนะต้องฟังดีๆนะคะหมวกกันน็อกเมืองนาน
อืม หมวกกันน็อก
อ๋อหมวกกันน็อก
อ๋อที่
อ๋อที่
อดี
อ๋อที่
อ๋อที่อดี
อ๋อที่อ๋อที่
อดี
อ๋อเดียอ๋อเดียอ๋อ
อดีอืม อเมหมวกกันน็อกอเมอ่ะ
อังมีอังมี
อเม
อ๋ออันนี้อังเดีย
อดี
เออ พอไปกันได้นะคะทุกคนแม่เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดกันปอก็จะไปแปลงโฉมนะคะ จากสาวกะเหรี่ยงโปนะคะ จะมาเป็นสาวกะเหรี่ยงคอยาวค่ะนี่เขาบอกว่าสามารถเปลี่ยนที่บ้านได้เลยโอ้อันนี้คือบ้าน เนี่ยบ้านสมัยเมื่อก่อนปอก็เป็นแบบนี้แหละ ทุกคนคะตอนนี้ปอได้เสื้อมา เดี๋ยวปอจะขอแปลงโฉมเต็มยศนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินรอบหมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวว่าเป็นยังไงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะปอกำลังจะทำการแปลงโฉมนะคะ เป็นสาวกะเหรี่ยงคอยาว นี่เขาก็จะทำเต็มยศให้ปอยนะ ก็คือจะทำการมัดผมแบบนี้นะคะ แบบสาวกะเหรี่ยงคอยาวเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าปอจะเป็นยังไงนะ ได้ไหมคะ
ก็พื้นที่สวยอ่ะ
คือตอนนี้แปลงโฉมได้ครึ่งตัวแล้วนะคะ
มาสอนเรานี้บัวเราพูดได้
โอ้หลายสีสันมากเลยเนี่ย
มาอะไร
นำมาตั้งแต่บัวใจอ่ะเราบัว
เอาหนัง
เป็นบ้องอะไร ใส่ตัว
น่าจะมาจากโอ้
มาจากปู
โอ้โอ้โอ้
เออทำได้ไปอยู่ เอ๊ะก็กว่านี้เลยอ๋อ
เฮ้ยนี่ต้องคอมเมลคลิปปุ่มอ่ะเนี่ย
เจ็บไหม
ไม่ค่ะ
เดี๋ยวว่า
ไม่จะไอ้ผู้หญิง
ค่ะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็ใส่ห่วงที่คอนะคะ นี่ใช่ไหมคะโอ้โห <laughs> ก็จะเป็นแบบสาวกะเหรี่ยงเต็มเอ้ยสาวกะเหรี่ยงคอยาวเต็มยศแล้วนะ โอ้นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่แอปปอได้มาโอ้โหอย่างกบเลยอ่ะโอ้ โอ้นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่แอปปอได้มาเป็นสาวกะเหรี่ยงคอยาวทุกคนเป็นยังไงบ้าง <coughs> ดูเป็นยังไงบ้างคะ สวยสวยไหมคะสวยนี่พูดว่ายังไงล่ะคะ
อ๋อผู้
อ๋อผู้ผู้
อ๋อผู้
อ๋อผู้อครา
ผู้
ผู้อครานี่ มาไหนคะมาไหนคะแน่เราต้องกลมกลืนนะคะ นี่ต้องขอบคุณมากๆเลยที่แต่งชุดให้ปอเต็มยศเลยนะคะ เดี๋ยวปอจะพาเดินทั่วๆ รอบหมู่บ้านว่าเป็นยังไง เออผู้อครา ผู้อครา <laughs> แล้วขอบคุณล่ะคะ
ขอบคุณ
ตาบรือ
ตะบลือ
ตาบรือตาบรืออ๋อตาบรือนะคะแปลว่าขอบ
ตะรอยมันนะ
ตารอยมันนะอ๋อตารอยมันนะเป็นภาษากะเหรี่ยงสกอเอ้ยไม่ใช่พูดผิดภาษากะเหรี่ยงคยานะตารอยมันนะค่ะทุกคนคะและแล้วนะคะแอปเปิลก็แปลงโฉมเรียบร้อยเป็นสาวกะเหรี่ยงคอยาวนะคะซึ่งไม่ค่อยชินกับตรงนี้เท่าไหร่ <coughs> เดี๋ยวจะพาเดินรอบหมู่บ้านนะคะแอปเปิลเป็นไงบ้าง ดูเหมือนสาวกะเหรี่ยงคอยาวไหมคะดูกลมกลืนมากเลยนะตอนเนี้ยโอ้โหเดี๋ยวพาเดินรอบหมู่บ้านดีกว่าเป็นยังไง นี่ <laughs> เขินเลยนะเนี่ย เหมือนอยู่ นี่ไง นะคะ นี่ไง อันนี้คือที่บ้านไอปอเขาเรียกว่าคึงลุงนะคะ ที่นี่เขาเรียกว่าอะไรคะ
คืออะไร
ก็จะเลยอะ นักควางเนาะก็จะเลย ฮะ
เกาลู
เกาโลอ๋อเกาโลยี่เดจะขวางเนาะก็คึงลุงอือหือ คึงลุงกะโลอ๋อนี่สาวกะเหรี่ยงทุกคนนะคะ ต้องทำเป็นอย่างนั้นอันเนี้ยเขาเรียกว่าคึงลุงนะคะเอ้ยคึงลุงภาษาไอบอยอะ คึงลุงไงยี่เดจะขวางเนาะคึงลุงเพราะว่าจะเก็บลง สีเกชี <laughs> จะบอกว่าฟังภาษากันไม่ออกนะคะพูดแบบพูดไปงั้นแหละเผื่อจะฟังออกบางคำไงนี่แบบนี้นะคะทุกคน ต้องลองคึงดูนะคะ
แค่นั้นเลย
ส่วนใหญ่นะคะ เราก็จะเห็นสาวๆกะเหรี่ยงคอยาวนะคะนี่ก็จะเป็น ฝั่งที่เป็นหนุ่มๆกะเหรี่ยงคอยาวบ้างนะคะ นี่อันนี้ก็คึงลุงเหมือนกันนะมันคึงลุงไอ้แบบภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรปอไม่รู้อะม้วนได้เหรอ ใช่ไหมน่าจะม้วนได้นะคะ แต่ว่าปอส่วนใหญ่ปอเรียกเป็นภาษากะเหรี่ยงไงคึงลุงคึงลุงนะคะ ทุกบ้านทุกบ้านคึงลุงหมดเลย นี่ สวยมากเลยโอ้อันนี้คือห่วงเขาแบบยาวมากเลยยาวถึงเนี่ย ไอปอเทียบไม่ได้ฮะ <laughs> โอ้
พูดประธานนะของเจ๊
อันนี้นี่เริ่มใส่ห่วงตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
พูดประธานอะไรของ
อ๋อใส่ขวบด้วยเอ๊ะใส่ขวบ <laughs> ใส่ห่วงตั้งแต่อายุ5 ขวบเลยนะคะ ใส่ห่วงแบบนี้แล้วก็ใส่มาเรื่อยๆเลยใช่ไหมคะ นอนก็นอนแบบนี้เลยใช่ไหมคะ อ๋อ ก็คือเวลาทำอะไรไปไหนก็เขาก็จะใส่อย่างนี้เลยนะคะนี่ อันนี้สุดหมู่บ้านแล้วนะสุดหมู่บ้านแล้ว ข้าเจ้าเป็นสาวไม่ใช่ละต้องร้องเพลงอะไรเนี่ยให้เหมาะ นี่เขากำลังทาเทอยู่ทาเทแบบปอพูดผิดกำลังทอผ้าอยู่นะทาเทภาษาไอปอเนาะ ก็คือกะเหรี่ยงเนี่ยจะมีเอกลักษณ์เลยนะคะคือการทอผ้าแบบนี้เลยเขาคือถ้าเห็นก็จะแบบชาวกะเหรี่ยงนะคะนี่ค่ะจะบอกว่ากะเหรี่ยงทุกที่นะคะเขาจะมีการทอผ้าแบบนี้เลยนะแต่ว่าก็แล้วแต่ว่าเป็นกะเหรี่ยงเขาเรียกว่ากะเหรี่ยงเผ่าไหนนะคะคือสกอโปอย่างเงี้ยลายจะไม่เหมือนกันนะคะอันนี้เป็นกะเหรี่ยงคอยาวเนาะ
โอ้กะเหรี่ยงคอยาวลุ่งมัน
กะเหรี่ยงคอยาวรุ่นใหม่ใครเราเหรอ <laughs> กลมกลืนอยู่นะ ค่ะเดี๋ยวปอจะพาไปหน้าหมู่บ้านนะ อย่างนี้เลยหรือ แอปปอเห็นยายคนหนึ่งนะคะเขาของเขาแบบยาวมากเลยอันนี้คือแบบเดินมาคุยกับพี่นี่นะคะก็คือแบบลากมาเลยยังโหด มาฟังเพลงทำนองของกะเหรี่ยงคอยาวนะคะจากแม่ชื่ออะไรคะ
มาเบา
มาเบามาเบา
มาเบา
นาบาเบา
มาเบา
มาเบาอ๋อมาเบานะคะเป็นชื่อภาษากะเหรี่ยงนะคะเดี๋ยวมาฟังกันค่ะโอเคค่ะ
สองชิ้นบางพี่น้อง
จบแล้ว เพราะมากเลย ก็นี่นะคะจะเป็นเพลงของกะเหรี่ยงคอยาวนะคะ ก็จะเป็นเพลงที่ใช้ร้องในหมู่บ้านใช่ไหมคะเป็นเพลงประจำหมู่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ใช่อยู่บ้าน
Pues puede ser porque no se ha grabado.
อยู่ที่ไหนที่ไหนก็ดีหมด
อ๋ออยู่ที่ไหนที่ไหนก็ดีหมดอ๋อเหมือนประมาณแบบแท่ของไอปอนี่เขาเรียกว่าแท่บงคูเวลาแบบไปที่ไหนเขาก็จะร้องเพลงนี้เดี๋ยวจะร้องให้ฟังท่อนหนึ่งค่ะจำได้แค่ท่อนหนึ่งไงจ้าเย่ เออผู้เกิดละมัน <laughs> ได้แค่นี้ <laughs> จำไม่ได้แล้วแต่ว่าพอมาถ้าให้เล่นเหรอคะว้าว <coughs> ปอจะพาเที่ยวหน้าหมู่บ้านต่อนะคะ Go ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแอปปอเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้วนี่ โอ้ยนี่ไงน้อง น่ารักจังเลยขอนั่งข้างๆหน่อยค่ะ8 ขวบแล้วโอ้8 ขวบแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวปอจะมาให้น้องปะแป้งให้นะคะ ดูสิ นี่ เอาแบบสวยๆนะครับ <laughs> ได้มาแล้วได้มาแล้วนิดนึง
เดี๋ยวมาถึงบ้านใจ
เรียบร้อยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ ก็ แอปเปิลเต็มยศแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวจะมาหาฝั่งนี้หาสาวกะเหรี่ยงนะคะสาวกะเหรี่ยงคอยาวนะน่ารักมากเลยอ๋อ อ๋อลุงเงี้ยปอทำกลมๆดีกว่านะเนี่ย
กลมๆได้ไหม
ไม่ทันแล้วค่ะ ตอนนี้ทำแบบ ละอ่อนไปแล้วนะคะตอนนี้โอ้โหนี่เลย อันนี้เขากำลังทอผ้าอยู่นะคะ คือห่วงแบบยาวมากเลยประมาณนี้เลยนะ พอกลมกลืนกันไหมคะเหมือนไหมเหมือนไหมคะทุกคน นี่ผู้อะไรนะ
ผูกระ
ผู้กล้า
ผูกระ
ผู้กล้า <laughs> นี่พุยซาเฉียโอ้โหพุยซาเฉียเนาะ อะโคทอทอเลยเด้ ไม่ใช่
ทำไมลงไปนะ
สวัสดีค่ะ นี่นะคะนี่แอปปอมาหายายฝั่งนี้มาคะคือจะบอกว่ายายห่วงคอยาวมากเลยอ่ะ
อืม
ภาษาแอปปอนะคะ เรียกยายว่าพุยนะคะพุยซาเฉียเนาะอะโคทอเลยเด้เนี่ย ผู้ค่ะ ผู้ค่ะ
ผู้ข้ามาเลย
ผู้ค่ะ
ผู้ค่ะ
ผู้ค่ะ ภาษาแอปปอแอปปอเป็นกะเหรี่ยงโปค่ะ ถ้าเวลาพูดชมว่าสวยมันจะเรียกว่ายี ใช่ค่ะยียีเดเด ไม่ใช่ยีเดเดสิยันชีจะใครเนาะ
อยากที่เต
เนี่ยเนี่ยซีเว เนี่ยยังใครซีเวไม่ใช่ถ้าเนี่ยนะเกขยอขยอขยินอีเนี่ยนะเกพรง
อยู่กันดีกันยาก
ขยอขยินกันยังอ่าฮะอ่าฮะต่างคนก็ต่างฟังกันไม่รู้เรื่องนะตอนนี้ <laughs> ก็ขอบคุณนะคะตาบรูโดมรา
ค่ะ จะไปกันได้
ตาบรูบารา <laughs> คนคะมาเดินเข้าบ้านกะเหรี่ยงคอยาวกันเถอะค่ะนี่โห ส่วนใหญ่เขาจะทำเป็นแบบนี้หมดเลยนะคะ เป็นแคร่แบบนี้เนาะ นี่เลย บ้านเขาก็จะตั้งไว้อยู่บนเขาแบบนี้เลยนะคะ อ๋อ อะไรนะ ธิดาดอยไหมคะ มวนเขามวนป่าใบเขียว ค่ะทุกคนคะ ปอก็พาทัวร์หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาวประมาณนี้นะคะ วันนี้มีโอกาสได้ใส่ชุดกะเหรี่ยงคอยาว ตื่นเต้นนิดน้อย เพราะว่าปอยังไม่เคยใส่ชุดแบบนี้เลย ปอรู้สึกแบบชอบมากๆเลยนะคะ ชุดเขา นี่ <laughs> ก็จะขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปอด้วยนะคะ เมื่อกดไม่ได้ บ๊ายบาย